ทำไมเรียนหมอเนี่ยต้องมาฝึกทหารด้วยวันนี้นะคะ เราจะมาพูด ห้า ข้อดีของการฝึกทหารหรือฝึกนักเรียนใหม่ที่วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้ากันเลยนะคะ ข้อหนึ่งนะคะจะทำให้เราเป็นคนที่ทำอะไรได้เร็วขึ้นมากๆเลย เพราะว่าทุกอย่างนะคะ เราจะถูกกำหนดด้วยเวลาขนาดอาบน้ำสระผมนะคะสองนาทีก็ยังต้องทันเลยค่ะ ข้อสองนะคะจะทำให้เราเป็นคนหัดสังเกตสิ่งรอบข้างมากขึ้นนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรรอบข้างเราจะได้รู้สถานการณ์แล้วก็ทำตัวให้ถูกตามสถานการณ์นั่นเองค่ะ ข้อสามนะคะจะทำให้เราเป็นคนที่มีความอดทนมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรในอนาคตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนแพทย์การใช้ทุนต่างๆนะคะ เราก็จะสามารถผ่านไปได้เพราะว่าเราได้ผ่านจุดที่หนักหน่วงกว่านั้นมาแล้วนั่นเองค่ะ ข้อสี่นะคะจะทำให้เพื่อนๆในรุ่นรักกันมากขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะว่าการฝึกนั้นจะทำให้เราต้องผ่านความยากลำบากไปด้วยกันนะคะ ดังนั้นในอนาคตไม่ว่าเราจะผ่านอะไรนะคะ เราก็จะมีเพื่อนๆเนี่ยคอยช่วยเหลือกันเสมอนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะคะ จะทำให้เรามีความสุขกับสิ่งเล็กๆได้ อย่างเช่น การมองท้องฟ้าก็ทำให้เรามีความสุขแล้ว หรือว่าการได้เห็นแมวเห็นนกนะคะทำให้เรามีความสุขในชีวิตมากขึ้นค่ะ เพราะในอนาคตเราจะต้องเจอเรื่องเครียดอยู่แล้ว เราก็สามารถหาความสุขเล็กๆให้กับชีวิตตัวเองได้ค่ะ